สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้วันจันทร์นะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันอีกแล้วนะคะ แต่เป็นสัปดาห์สิ้นเดือนนะทุกคนวันนี้วันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ เหลือเวลาอีก 29 30 31 3 วันนะคะ ก็จะปิดเดือนกันแล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลประกอบการเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยู่ในห้อง Bravo Telegram นะคะ ห้อง confirm สัญญาณเทรดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการพัฒนานะคะ การส่งสัญญาณเทรดให้กับทุกคนนะคะ อย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเลยก็คือเราจะสรุปนะคะ win rate ของเราให้ทุกคนทุกเดือนโอเคไหมคะ สรุปให้ว่าเฮ้ยตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งสัญญาณเทรดไปเนี่ย win rate เป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้มีความเข้าใจตรงกันนะคะว่าอ๋อ win rate เดือนนี้เท่านี้นะ และถ้าเกิดว่า win rate ดีเนี่ยทุกคนจะได้เกิดความมั่นใจในการเทรดตามสัญญาณ แต่จริงๆเนี่ยไม่ได้อยากให้ตามสัญญาณอย่างเดียวนะทุกคนอย่างที่ฟิล์มบอกทุกคนเสมอเลยนะคะ ว่าสิ่งสำคัญคือทุกๆแผนเทรดเนี่ยเราจะต้องได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะอุ้ยโค้ชส่งสัญญาณ confirm มาตรงนี้ทำไมถึงเข้าตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามันชนะอ๋อมันเป็นเพราะเหตุผลนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันแพ้นะคะทำไมแผนนี้ถึงแพ้เราจะต้องรู้เหตุผลด้วยนั่นเองนะคะ และจะต้องเฮ้ยรู้แล้วว่าอ๋อถ้ามาแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้แพ้นั่นเองนะคะ เราจะได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาปรับปรุงระบบเทรดของเราไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า win rate ออกมาเนี่ยไม่ดีนะคะ เราก็จะได้ปรับปรุงนะคะ ทางทีมนะคะ ส่งสัญญาณเทรดนะคะ จะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนากลยุทธ์อะไรหรือเปล่านะคะทำให้สัญญาณเทรดของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็ชวนเพื่อนๆนะคะ เข้ามาเทรดกับเราด้วยนะคะ อย่าลืมเนาะว่า สิ่งที่ทุกคนจะได้เรียนรู้เนี่ยนะคะ มันมีค่ามากกว่าตัวเงินนะคะ ที่เราจะได้ โอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราแพ้นะคะ อย่าไปมองว่าเฮ้ยฉันแพ้ฉันเสียเงิน แต่ให้มองในมุมกลับว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากการเทรดณจุดนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้อง confirm สัญญาณเทรดแล้วเทรดตามสัญญาณอย่างเดียวอะฟิล์มบอกเลยนะว่าอาจจะไม่ตรงวัตถุประสงค์ของเราโอเคไหมคะ แล้วก็ทุกคนอ่ะจะไม่ได้เก่งขึ้นไม่ได้พัฒนาขึ้นด้วย ถ้าตามสัญญาณอย่างเดียว แต่ถ้าตามสัญญาณไปด้วย ควบคู่กับการเรียนรู้ไปด้วยอย่างเช่นอ่ะหลายๆคนเป็นนักเรียนใช่ไหมคะของ Bravo นั่นแหละทุกคนเก่งขึ้นอยู่แล้วถ้าเป็นนักเรียนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นนักเรียนนะคะ ก็สามารถเรียนรู้ฟรีๆได้นะคะ จากหน้าเพจนะคะ เราไลฟ์ทุกวันนะคะไลฟ์วิเคราะห์วางแผนเทรดเนี่ยให้กับทุกคนทุกวันนะคะ สองทุ่มครึ่ง นะคะ ได้ความรู้ทุกวันแน่นอนนะคะ รวมถึงเนี่ยคลิปมุมมองทองคำนะคะ ที่พิมพ์มาอัดให้กับทุกคนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนที่เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ มีพิธีเททองอีกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เททองอย่างเดียวด้วย เทเกือบทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ เพราะว่ามีข่าวสำคัญ 2 ข่าวด้วยกันนะคะ เมื่อวันศุกร์เนาะถ้าเกิดว่าใครจำได้เดี๋ยวฟิล์มจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนหน้าเทรดไหมนะคะ จากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยทุกคนจำได้เนาะว่าหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบนะคะ แต่หลังจากที่เกิดพิธีเททองนั้นขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาเทรดหน้า sell กันตรงไหนดีนะคะ หรือเราจะยังคง buy อยู่นะคะ ไปดูกราฟกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนเรามาดูกราฟกันนะคะ เดี๋ยวพิมขอพาทุกคนย้อนไปดูเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนเนาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ทุกคนราคาเนี่ยนะคะ เป็นขาขึ้นทุกคนเห็นไหมอย่างที่พิมบอกว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ ราคาเนี่ยกลับเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีการยก high ยก low ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมา test ที่ supply นี้นะคะ ที่ราคา 1770 เนาะแล้วถ้าทะลุ supply นี้ขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะไปถึง 1780 จำได้เนาะเลข 4 ตัวตรงที่พิมพ์ให้ทุกคนไว้นะคะ 1780 ซึ่งตรงเนี้ยมี drop base drop นะคะใน time frame day ด้วย แล้วก็มี supply ที่เป็น supply ของ QM ใน time frame day ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าราคาเนี่ยขึ้นไม่ถึงนะคะ แล้วก็drop ตัวลงมาก่อนอ่ะหลังจากนั้นนะคะมีคำถามจากทางบ้านนะคะ ถามว่าอ้าวโค้ชทำไมโค้ชไปมอง drop base drop ตรงนู้นล่ะทำไม drop base drop นี้ถึงไม่มอง นี่ทุกคนทำไม drop base drop นี้ถึงไม่มองในการเทรด sell ล่ะนะคะพิมจะบอกว่า drop base drop เนี้ยถามว่ามองได้ไหมมองได้ แต่ทุกคนลองสังเกตแท่งเทียนนี่เห็นไหมคะโอ้โหยาวมากนะคะ ซึ่งโซนนี้ถ้าเราวัดจากโซนนี้เป็นโซน drop base drop จริงๆนะคะ กลุ่ม base เนี่ยมันประมาณ1,000จุดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราย่อยไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ base ทันไหมทุกคน มันไม่ใช่ base นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น base เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ drop นะคะ แล้วมีการพักตัว แล้วก็ drop drop base drop อันนี้ใช่นะคะ แต่จากจุดเมื่อกี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือมันไม่ใช่ base ทุกคน มันเป็นสวิง เป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ สวิงขึ้นแล้วค่อย drop base ตรงนี้แล้วค่อย drop นะคะ จริงๆ base drop เนี่ยมันอยู่ตรง 1760 นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยมันทำลาย drop base drop อันนี้ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะคะ เราก็เลยไม่ได้มองว่าเฮ้ยจุดเนี้ยเป็น drop base drop ใน time frame day นะคะ เคลียร์ไหมทุกคนน่าจะเคลียร์ในจุดนี้นะคะ ว่าทำไมพิมถึงไม่มองจังหวะใน time frame day ตรงนี้ว่าเป็น drop base drop นะคะ เคลียร์เนาะมันอยู่ที่พฤติกรรมของราคาค่ะ ถ้าเราดูใน time frame ใหญ่แล้วเฮ้ยไม่ชัวร์ว่าตรงเนี้ยเป็น base แล้ว drop จริงไหมนะคะ ให้เรา drop ไป1 time frame เพื่อดูพฤติกรรมว่าจริงๆแล้วมันเป็น base มันเป็นโซนจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่สวิงโอเคนะคะอ่ะ ต่อมาค่ะ ทีนี้อย่างที่พิมบอกว่าราคาเนี่ยขึ้นไม่ถึงโซนที่เรารอนะคะ และสิ่งที่มันมาติดอยู่เนี่ยนะคะไม่ได้ติด supply นะ เพราะอย่างที่บอกว่า supply เนี่ยถูกทำลายไปแล้วเรียบร้อย แต่สิ่งที่ติดก็คือติดอยู่ที่แนวต้านค่ะ 1760 ราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นยืนเหนือแนวต้าน 1760 ได้นะคะ ก็เลย drop ตัวลงมานั่นเองนะคะ และ ถ้าใครจำได้เนาะว่าวันนั้นน่ะเรามีแผน buy กันอยู่ใช่ไหมคะทุกคนเรามีแผน buy กันอยู่ ซึ่งแผน buy เนี่ยนะคะในโซนแรกอะตั้งแต่วันพฤหัสราคาไม่มีการ confirm นะคะ ส่วนแผน 2 ทุกคนลองดู ส่วนแผน 2 ของเราเนี่ยที่แถวแถว1750 นะคะ ที่แถวแถว1750 ตรงนี้ ทุกคนลองสังเกตดูนะ ชุดนี้นะคะ ราคาเนี่ยมันเด้งไปก่อน 1 ที เห็นไหมคะ action ไปแล้ว1ทีนะคะ แต่ราคาเนี่ยยังไม่ขึ้นทำ new high เราก็เลยมีมุมมองว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าราคากลับลงมาอีกทีนึงตรงเนี้ย แล้วยังสามารถที่จะยืนเหนือ 1750 ได้ หรือยังไม่สามารถที่จะทะลุ demand นี้ลงไปได้เนี่ย ยังมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อตามเทรนด์ที่เขาทำมาใน 4 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาเนี่ยเด้งน้อยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนั้นเนี่ยจะส่งสัญญาณเทรด buy ให้กับทุกคนเนาะที่ราคา 1751 ตรงนี้เลยนะคะ 1751 นะคะ ราคามาถึงแล้วเนี่ยเกิดอาการเด้งน้อยค่ะ คือลงมาแล้วเนี่ยไม่มี แรงซื้อสักเท่าไหร่นะคะ ไม่มีแรงซื้อเท่าไหร่นะคะ ราคาเนี่ย drop ตัวลงมา แต่ในจังหวะแรกเนี่ยยังไม่ชน SL นะ ราคาเนี่ยยังไม่ชน SL แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปบวกด้วยทุกคน ซึ่งพิมก็อัปเดตให้กับทุกคนในห้อง Telegram นะว่า เฮ้ย ตอนนี้ราคายังไม่ชน SL นะคะ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาบวกแล้วนะคะ ซึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครพอใจกำไรวันศุกร์เนาะ วันศุกร์แล้วแบบดึกแล้วด้วยตอนนั้นอะที่ราคาขึ้นมานะคะ พอใจสามารถที่จะเก็บก่อนได้เลยบวกประมาณ 200-300 จุด หรือว่าเท่าทุนเนี่ยปิดก่อนก็ได้ หรือใครที่สามารถรับความเสี่ยงได้ ถือต่อตามแผนได้ ซึ่งฟิล์มแนะนำให้ทุกคนดูอย่างนี้ว่า จุดเนี้ยมันมี supply zone อยู่ที่ราคา drop ตัวลงมา นี่นะ อันนี้ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยเลยนะคะ นี่ มันสร้าง supply มาด้วยนะคะ ซึ่ง supply เนี่ยมันอยู่เหนือออเดอร์เรานิดนึงนะคะ ฟิล์มพาทุกคนดูว่าโอเคนะ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วกลับขึ้นไปยืนเหนือทำลาย supply ได้นะทำลาย supply ได้กลับมายืนเหนือได้มีโอกาสที่จะไปต่อ อันนี้เป็นภาพแรกนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแล้ว ไม่ชนะ supply หรือชนะ supply แต่ยืนเหนือไม่ได้ ทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ บางทีมันทำลาย supply จริงๆ แต่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ คือใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการทำลายโซนอะแต่ไปต่อไม่ได้ มันก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงมา เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิล์มก็เลยส่งทางเลือกให้ทุกคน 2 ทางนะคะ ว่าจะปิด บวกก่อนก็ได้หรือถือตามแผนต่อได้เพราะจุดที่เราวาง SL เป็นจุดที่มีเหตุผลอยู่แล้วนะคะบวกกับแผนเนี้ยเราลดเสี่ยงมาแล้วด้วยนั่นเองนะคะอีกอย่างหนึ่งคือในมุมมองของฟิล์มเนี่ยฟิล์มจะถือแล้วรอดูก่อนว่าแท่ง4ชั่วโมงเนี่ยปิดยังไงแต่ปรากฏว่าแท่ง4ชั่วโมงอ่ะวันนั้นอ่ะวันศุกร์อ่ะมันปิด3ทุ่มพอดีเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครเทรดโบรกเกอร์ XTB นะแท่ง4ชั่วโมงปิด3ทุ่มนะคะพอปิดปุ๊บลุงมาค่ะลุงโพเวลนะคะออกมาประกาศตัวเลขอะไรบางอย่างนะคะทำให้กราฟเนี่ยมีความสวิงแล้วก็ผันผวนอย่างมากนะคะซึ่งอ่ะทุกคนเรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่าราคาเป็นยังไงต่อ ปุ๊บเห็นไหมบวกนะทำลาย supply ด้วยเห็นไหมคะบวกแล้วจากจุดที่เราเข้าเนี่ย1751เนี่ยราคานะคะขึ้นมาเนี่ย1754นะคะหมายความว่าบวกประมาณ300จุดนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยปิดทันนะคะแล้วก็ปิดบวกด้วยนะคะส่วนของฟิล์มเองเนี่ยฟิล์มมีไม้อีกไม้หนึ่งนะคะอยู่ที่ด้านล่างที่โซนล่างนี้นะคะที่1745นะคะซึ่งมันก็บวก cover นั่นแหละนะคะฟิล์มก็เลยปิดไม้บนก่อนแล้วก็ถือไม้ล่างต่อนะคะแต่ว่าไม้ล่างเนี่ยไม่ได้ส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนใน Telegram เนาะเพราะว่าแผนแรกเนี่ยเรายังถืออยู่นะคะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงนั่นเองนะคะทีนี้ราคาทุกคนลองดูนะว่ายังไงต่อ ปึ้งโอ้โหขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมว่าชนะ supply นี้ไปได้แต่ยืนไม่ได้ชัดเจนมากเลยนะคะต่อให้แท่ง4ชั่วโมงเนี่ยจะปิดเป็นลักษณะของ bullish reversal นะคะแต่มีข่าวเข้ามากระทบอีกทีนึงนะคะลุงโพเวลเนี่ยพูดอะไรไม่รู้สักอย่างนะคะทำให้กราฟเนี่ยค่อนข้างสวิงทุกคนลองดูแล้วกันว่ามันสวิงขนาดไหนนะคะสวิงลงมาปึ้งนะคะถ้าใครไม่ได้เก็บกำไรชน SL นะคะ ชน SL แล้วก็มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ราคาเนี่ยสวิงกลับขึ้นไปทุกคนลองดู เห็นไหมคะ นี่นะตอนนี้ยังไม่ชน SL ขึ้นมาปิดบวกใช่ไหมถ้าไม่ได้ปิดเนี่ยราคาลงมาชน SL ก่อนแล้วก็สวิงกลับขึ้นมาเห็นไหมคะ สวิงกลับขึ้นมาอีกทีนึงนะคะแล้วทุบเลยค่ะอันนี้คือเป็นความผันผวนเวลาที่มีข่าวแรงๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้อง เรียนรู้นะคะพฤติกรรมแบบนี้นะคะยิ่งถ้าเกิดว่ามีข่าวเนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงให้ลดความเสี่ยงหรือถ้าจะให้ชัวร์นะคะงดเล่นช่วงข่าวไปก่อนก็ได้ทันไหมเพราะเนี่ยมันคือความผันผวนที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้โอเคเราควบคุมอะไรที่มันควบคุมได้ส่วนสิ่งหรืออะไรที่มันควบคุมไม่ได้เราต้องยอมรับตามนั้นแล้วก็ลดความเสี่ยงในส่วนของเราเองนั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ลุงโพเวลนะคะออกมาประกาศอะไรบางอย่างนะคะทำให้โซนของเราเนี่ยถูกทำลายไปรวมถึงโซนนี้ด้วยนะคะถูกทำลายไปและราคาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากที่ราคาเนี่ยเป็น2สวิงตีขึ้นเห็นไหมคะเดิมเนี่ย2สวิงตีขึ้นพอวันศุกร์นะคะราคา drop ตัวลงมาชน SL เราได้เนี่ยหมายความว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปพิมพ์พูดคำนี้เสมอ SL เป็น SL ที่มีเหตุผลนะคะเพราะฉะนั้นไม่ปล่อยลากนะทุกคนถ้ามันหลุดต้องปล่อยมันหลุดต้องปล่อย SL นะคะถ้าไม่ SL ทุกคนลองดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ราคาเนี่ยลงต่อนะคะ แล้วเช้านี้เนี่ยราคาลงชนะ swing high เอ้ยชนะ swing low ก่อนหน้าไปได้อีก ทุกคนลองดูสิว่าความสำคัญของ SL เนี่ยมันขนาดไหนนะคะ เราเล่นเป็นแผนๆไป ถ้าแพ้เราจะแพ้ตามแผน เราจะไม่มีการปล่อยลากเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดว่าเรามี mindset ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็กลับมานะคะ แล้วถ้ามันไม่กลับมาแบบนี้ล่ะทุกคน มันทำให้พอร์ตเราเสียหายได้ แผนนั้นแพ้ เรายอมแพ้ตามแผนก่อน แล้ววางแผนเทรดใหม่นะคะ อย่างจุดนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราแพ้ปุ๊บ อ๋อ เรารู้แล้ว เฮ้ย มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวต่อ ความคิดเราจะเปลี่ยนทันที แผนถัดไปเราเปลี่ยนทันที อ๋อ ฉันจะหาจังหวะในการเทรด sell แต่ถ้าเราไม่ยอม SL อ่ะ เฮ้ย ลากลงมาอีกแล้ว ยังมีไม้อยู่นะ ในความคิดของเราทุกคนคิดว่าถ้าเรายังถือไม้ buy อยู่อะเราจะมีความคิดไปเทรด sell ได้ไหม ไม่มีทาง เราจะหาจังหวะในการ buy ใหม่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  ด้วยความหวังที่ว่าเฮ้ยมันจะกลับมาปิดบวก แต่เราลืมมองไปว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนเทรนแล้วเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ อันเนี้ยเลยต้องระมัดระวังมากๆ และ SL เป็นสิ่งที่สำคัญและทุกคนต้องเข้าใจว่า SL เนี่ยคือ save life นะคะ คือช่วยชีวิตเรา โอเคไหมคะ แน่นอนถ้าเกิดว่าเราไม่ยอม SL เนี่ย เราจะติด bias เดิมของเรานะคะ แล้วเราจะ buy ไปเรื่อยๆ buy ไปเรื่อยๆ จนพอร์ตเสียหายหรือหลายคนเนี่ยพอร์ตแตกไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะฝากทุกคนไว้ SL คือ save life นะคะ วาง SL ตรงไหน จุดนั้นต้องมีเหตุผล และถ้ามันชนได้หมายความว่ามีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลง เราจะวางแผนใหม่และเข้าเทรดใหม่ อ่ะ โอเคนะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ SL เรามีเหตุผลชนได้ปุ๊บ เอาละนะคะ ตอนนี้มีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เดิมเนี่ยเคยเป็นขาขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะราคาเนี่ยเสียทรงขาขึ้นอีกแล้วนะคะ รวมถึง drop ตัวลงมาเนี่ยทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้านี้ได้ด้วยนะคะ แสดงว่าใน time frame day เนี่ยเป็นยังไงคะ กลับมาตีลงได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะทุกคน time frame day กลับมาตีลงได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ รวมถึงถ้าใครจำได้เนาะ time frame week เนี่ยยังเป็นขาลงอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นล่าสุดนะ ถ้าเราดูใน time frame week นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะลงทำ new low อย่างนี้เลยนะ ทันไหมคะ มีโอกาสที่ราคาจะลงทำ new low แบบนี้ได้เลยนะคะ จุดที่เราเฝ้าระวังเนี่ยก็คือ swing low เดิมนะคะ แถวแถว1680 นะคะ เป็นจุดเฝ้าระวัง มีโอกาสที่ราคาจะเด้งได้ แต่เด้งมากเด้งน้อยเนี่ยเราไม่รู้นะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย ถ้ายังเป็นขาลงอยู่แบบนี้นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะลงต่ำกว่า 1680 ด้วยซ้ำนะคะ อ่ะ ทันนะ บวกกับเมื่อแท่ง week แท่งที่แล้วเห็นไหมคะ ปิดแดงด้วยนะคะ ปิดแดงด้วยแน่นอน week นี้มีโอกาสที่จะลงต่อ และเปิดมาวันจันทร์เนี่ยราคาก็เทตัวลงต่อมาแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ตอนนี้หน้าเทรด sell นะคะ กลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะคะ supply ข้างบนเนี่ยที่เรารอ sell กันอยู่เนี่ย 1780 เนี่ยเหงาเลย เหงาเลยค่ะ ราคาขึ้นไม่ถึงนะคะ แรงซื้อเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ รวมถึง supply นี้ด้วยนะคะ ราคายังไม่ได้มาใช้นะคะ ก็ drop ตัวลงไปแล้ว ราคาเนี่ยมาใช้แค่แนวต้านตรงนี้เห็นไหมคะ 1760 นะคะ ยืนไม่ได้ก็ drop ตัวลงมา ทีนี้นะคะ แน่นอนหน้าเทรด sell ได้เปรียบใช่ไหมคะ เราก็มามองดูซิว่ามีจุดไหนที่เราสามารถที่จะเทรด sell ได้บ้าง ก็ต้องมองหาแนวต้านหรือ supply zone ถูกต้องไหมคะอ่ะทีนี้นะคะ เราก็ลองดูซิว่ามีจุดไหนบ้างที่เราสามารถเทรด sell ได้นะคะ พอย่อยมาใน time frame 4 ชั่วโมง แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าแท่ง 4 ชั่วโมงแท่งล่าสุดนี้นะคะ ปิดเป็นแท่ง imbalance ที่แข็งแรงนะคะ ตรงนี้จะได้เป็น drop base drop ก็คือเป็น supply ใหม่นะคะ เป็น supply ใหม่ที่น่าสนใจมากนะคะ ถ้าราคาปิดแดงเต็มแท่งแบบนี้นะ เด้งขึ้นมานะ จุดนี้เป็นจุดแรกนะคะ ที่น่าสนใจที่เราจะเทรด sell กัน โอเค เป็นจุดที่น่าสนใจในการเทรด sell นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ตั้งแต่ราคา 1735 จนถึง 1740 นะคะทุกคน แผน sell นะ 1735 ถึง 1740 นะคะ รอราคากลับขึ้นมาเช็คสัญญาณกลับตัวค่อยเทรด sell นะคะ ส่วนแผน buy มีไหม แผน buy ก็มี เพราะตอนนี้ราคากำลังเดินทางเข้ามาหา demand นี้ ทุกคนเห็นไหม demand นี้นะคะ ที่ตอนนี้ราคากำลังลงมาทดสอบนะคะ ซึ่งถามว่า buy ได้ไหม ก็ต้องบอกว่า buy ได้นะ แต่หน้าเทรด buy เนี่ยเสียเปรียบกว่าแน่นอนนะคะ อาจจะต้องมีการลดความเสี่ยง หรือรอ pattern กลับตัวที่มันชัดเจน หรือนะคะจะต้องรอดู pattern นะคะที่เขาเรียกว่าเป็น pattern ที่ค่อนข้างชัวร์ในการกลับตัวนั่นก็คือ QM นั่นเองนะคะอ่ะทุกคนลองมาดูแล้วกัน เดี๋ยวฟิล์มพาดูใน time frame เล็กๆนะคะ15 นาทีเลยแล้วกัน ขอมาถึงราคาปัจจุบันเลยนะคะอ้าวเดี๋ยว มาถึงราคาปัจจุบันปุ๊บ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 ปิดก่อนปุ๊บอ่ะโอเค อันนี้คือราคาปัจจุบันนะคะทุกคน 15 นาทีนะคะ เห็นไหมราคากำลังมาทดสอบที่ demand นะคะ แต่ pattern กลับตัวที่ชัดเจนเนี่ยที่ฟิล์มหมายถึงเนี่ยคืออะไรนะคะ เห็นไหมว่าตอนนี้แม้แต่ใน 15 นาทีเนี่ยราคาก็มีพฤติกรรมของการเด้งน้อยนะคะ จังหวะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรา buy มานะคะ แล้วเราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยแรงซื้อไม่ค่อยมี รวมถึงยังไม่สามารถชนะ swing high ก่อนหน้าได้ แม้แต่ใน time frame เล็กๆ แบบนี้นะคะ เราจะต้องระมัดระวังในการ buy หรือถ้า buy มาแล้วเนี่ยอาจจะต้องเก็บกำไรก่อน swing high ก่อนหน้า หรือจะต้องกันทุนนั่นเอง ถ้ายังไม่สามารถชนะ swing high ก่อนหน้าได้ ก็มีโอกาสที่จะลงต่อเรื่อยๆแบบนี้ ทันไหม มีโอกาสที่จะลงต่อเรื่อยๆแบบนี้นะคะแต่การ buy เนี่ยอย่าลืมนะคะ อาจจะต้องลดเสี่ยงแล้วก็ใช้วิชามารนิดนึงในการเข้าออกนะคะ เนี่ยสมมติ buy มาตรงเนี้ย ตรงนี้ต้องออกแล้วนะ buy มาตรงนี้ ตรงนี้ต้องออกแล้วนะ เพราะถ้าไม่ออกมันจะไหลลงไปเรื่อยๆ ไหลลงไปเรื่อยๆนะคะ pattern กลับตัวที่ค่อนข้างชัดเจนที่ฟิล์มบอกคืออะไร คือ QM ค่ะทุกคน ในกรณีที่ราคาเด้งน้อยแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่สบายใจในการเทรดจังหวะกลับตัวแบบเนี้ย แล้วก็ต้องเข้าเร็วออกเร็วแบบเนี้ย หลายๆคนอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่ชอบนะคะ อาจจะต้องรอให้ราคาเนี่ยขึ้นชนะ swing high ก่อนหน้าที่เขาสร้างมาให้ได้แบบนี้ก่อน เรารอ pattern QM ตรงเนี้ยจะปลอดภัยกว่า ทันไหม รอ buy pattern QM จังหวะนี้นะคะ จะปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่นะ ฟิล์มแนะนำให้รอ pattern QM นี้นะคะ จังหวะกลับตัวพวกเนี้ยนะคะ ให้เซียนเขาเล่นนะคะ ให้พวกเซียนเล่นนะคะ ซึ่งถ้าอยากทำได้นะคะ ก็ต้องมีความรู้นะคะ ต้องดูสัญญาณให้ออกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันจะลงต่อแล้วนะ เราควรจะเก็บกำไรแล้ว หรือลงมาแบบเนี้ยไม่สามารถที่จะ buy ได้นะ แรงซื้อน้อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ได้นะคะแต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์กว่านั้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยชัวร์ 100% ขึ้นแน่นะ ชัวร์กว่าจังหวะกลับตัวคือจังหวะ QM นะคะ ทุกคนค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ศึกษาพฤติกรรมไปแล้วกันนะคะ อันนี้สำหรับแผน buy นะ ซึ่งกรอบ demand เนี้ยจะอยู่ตั้งแต่ราคา 1720 ถึง 1710 เห็นไหมกรอบค่อนข้างกว้างนะคะ กรอบค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ อย่าลืมระมัดระวังด้วยสำหรับแผน buy นะคะ อ่ะ เคลียร์ไหมคะ ทุกคนเคลียร์ไหมคะ นี่เดี๋ยวฟิล์มจะสรุปให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้หน้าเทรด sell เป็นหน้าเทรดหลักของเรานะคะ ซึ่งแผน sell เนี่ยเรารออยู่ตรงนี้นะคะ 1735 ถึง 1740 นะคะ ส่วนแผน buy เนี่ย ตรงนี้ราคากำลังมา test ที่ demand แต่อย่าลืมใช้วิชามารถ้าเกิดว่าใครจะ buy ในจังหวะกลับตัว เพราะตอนนี้ราคามีพฤติกรรมเด้งน้อยนะคะสำหรับมือใหม่ให้รอ QM โอเค ให้รอ QM ที่เป็น buy setup นะคะ ค่อย buy เป้าหมายของแผน buy คือตรงนี้นะคะ ที่เรารอ sell กันนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาหลุด demand นี้ลงไปได้นะคะ เราจะไม่มี buy แล้วนะคะ ถ้าจะ buy ใหม่เนี่ยก็ต้องไปหา supply ในโซนถัดไป โอเคไหมคะ supply ในโซนถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลย ไม่ใช่ supply สิ demand นะคะ demand ในโซนถัดไปนะคะ เราก็ต้องมาไล่ดูว่าอ๋อต่ำกว่า demand เนี่ยมี demand ไหนอีกนะคะ ซึ่งโอ้โห นี่เลยนะ ทุกคนมีโอกาสที่ราคาจะลงมาแถวๆนี้ได้นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างไกลนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างไกลเลยนะคะ โอเค เคลียร์ไหมนะคะทุกคน กับอีกแผนหนึ่งนะคะที่มีในตอนนี้สำหรับแผน sell เนาะนอกเหนือจาก drop base drop ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราต้องรอให้ราคาม้วนตัวก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่าแผน sell อีกแผนหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ นั่นก็คือ QM นั่นเองนะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วใช่ไหมราคาเนี่ยยก high ยก low มาได้แบบนี้นะคะ ราคา drop ตัวลงชนะ swing low ก่อนหน้า แน่นอนโซนที่เราจะได้อีก 1 โซนนอกจาก drop base drop นะคะ ก็คือ QM ฝั่ง sell นั่นเองค่ะ ซึ่งเราต้องรอให้ราคาม้วนตัวอย่างที่ฟิล์มบอกนะคะ ซึ่งตอนนี้มันจะม้วนหรือยังไม่ม้วนเนี่ยก็ไม่รู้นะคะ สมมุติละกัน สมมุติถ้าม้วนตรงนี้เลยนะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเด้งขึ้นมาถึงแถวแถว1745น่าสนใจนะ 1748 นะคะ 1748 จนถึง 1756 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่สามารถเทรด sell ได้ในกรณีที่โซนนี้แพ้นะ เราจะเทรดเป็นโซนๆไปนะคะ ซึ่งขึ้นมาถึงโซนแรกมีสัญญาณกลับตัวอ่ะเทรดได้นะคะ แต่ถ้าขึ้นมาถึงโซนแรกไม่มีสัญญาณกลับตัว เราจะไปรอโซนบนเลยนั่นเองนะคะ หรือถ้าเทรดในโซนแรกแล้วราคาเนี่ยย่อได้น้อย แล้วขึ้นต่อเราก็จะไปเทรดใหม่ในโซนด้านบนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นแผน sell ทั้ง 2 แผนนะคะทุกคน 1735 ถึง 1740 แล้วก็ 1748 1750 จนถึง 1756 นั่นเองนะคะ เป็นแผน sell ที่เรารอเทรดกันอยู่ในวันนี้นั่นเองค่ะ ได้แผนเทรดกันไปแล้วนะคะ แต่สิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการเทรดทุกคนอย่าลืมนะ 3 สิ่งนะคะ ก็คือแผนที่ดีนะคะ เทคนิคที่ดีนั่นเองนะคะ mindset ที่ดีในการเทรดนะคะ ไม่ใช่ mindset ที่แบบเฮ้ยฉันเข้ามาแล้วฉันจะกะรวยจากตลาดนี้เลยทั้งที่เรายังไม่มีความรู้ไม่มีทักษะไม่มีประสบการณ์มากพอนะคะ มีความโลภเข้ามาในการเทรดนะคะ หรือมีความรู้สึกของความขาดแคลน อย่างเช่น เฮ้ย ฉันเข้ามาเทรดเนี่ย เงินเนี่ยเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของฉัน ฉันไม่สามารถที่จะสูญเสียมันไปได้ หรือฉันไปกู้เงินมา แล้วเอามาใส่พอร์ตนะคะ มาเติมพอร์ตเทรดอย่างเงี้ย ก็เป็น mindset ที่ไม่ถูกต้องในการเทรดนะ โอเคนะทุกคน เพราะฉะนั้น mindset ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยกับอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือการ money management อันนี้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าเกิดว่าเรามีเทคนิคที่ดี มีแผนเทรดที่ดี มี mindset ที่ดี แต่ MM ไม่ดีเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เราไม่โต หรือว่าอาจจะทำให้พอร์ตเราเสียหายได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น 3 ข้อหลักเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบนะคะ ที่ทุกคนน่ะจะต้องมีทั้ง 3 เลย แล้วก็มันเหมือนเป็นความกลมกล่อมอะที่ทุกคนจะต้องหาจุดที่ตรงกับจริตของตัวเองให้เจอนะคะ ตรงกับจริตของตัวเองนะ แน่นอนแต่ละคนน่ะ3สิ่งเนี้ยมีไม่เหมือนกันนะคะ บางคน over lot นะคะ บางคนแบบ over trade แต่เขามีเทคนิคที่ดี เขามี mindset ที่ดี ก็ทำให้พอร์ตโตได้นะคะ การ over trade over lot เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ น่ากลัวสำหรับคนที่มีความรู้หรือมีทักษะมีสถิติที่ดีพอนะคะ แต่มันน่ากลัวสำหรับคนที่ over lot โดยที่ไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเรา over lot อยู่นะคะ แล้วเราไม่ได้มีความรู้นะคะ mindset ก็ไม่ดีนะคะ แล้ว over lot อีกเนี้ยมันก็พาแย่ไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดตรงกลางให้เจอ หาจุดความกลมกล่อมของเราให้ได้ หาจริตของเราให้ได้นะคะ ระหว่าง 3 ข้อนี้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่หรือกำลังฝึกฝนอยู่นะคะ ฟิล์มก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หาจุดกลมกล่อมของตัวเองให้เจอนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้แผนเทรดกันไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปมุมมองทองคำแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ